สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พามาชมดอกไม้นะคะ ดอกไม้ที่ ใกล้จะหนาวแล้วค่ะ ที่นี่เรียกดอกดาห์เลียนะคะ หรือภาษาไทยก็เรียกดอกรักเล่ จะมีดอก สีสันสวยงาม ก้านดอกก็จะแข็งหน่อยๆนะคะ สวยมาก ที่ทำงานของมาดามนี่ก็จะปลูกประจำทุกหน้าร้อนนะคะ มาดามถ่ายไว้ เผื่อว่าเดือนหน้าไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มตอนเช้าก็เริ่มหนาว ก็มีน้ำค้างลง เพื่อนๆก็จะเห็นจะมีดอกดำๆอยู่บ้างนะคะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว อากาศเปลี่ยนทุกอย่างก็เปลี่ยนนะคะ ตอนนี้มัน เริ่มฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ดอกสวยงามมากเลย เราก็จะมีดอกทานตะวันด้วยค่ะ คือมันก็อยู่ข้างๆกันละค่ะ ดอกทานตะวันนี้ มันจะงอกเอง เราก็จะไม่ตัดทิ้งนะคะ เก็บไว้ ให้มันออกดอกได้เชยชมสวยงามมาก มาดามเป็นคนชอบดอกไม้ค่ะ ขอโทษขออภัยคนที่ไม่ชอบนะคะ ตัวเองชอบดอกไม้ถ่ายไปเป็นที่ระลึกค่ะ เพื่อนๆ สวยจริงๆนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นที่ทำงานของมาดามนะคะ ตรงนี้มาดามจะถ่ายประจำนะคะ เพื่อนๆอาจจะจำโลเคชั่นได้ มาเก็บดอกไม้ใส่แจกัน มาเก็บ ผัก ดูมะเขือเทศ ตรงนี้แหละค่ะ ที่เดียวกันนี่แหละค่ะ เพราะว่าชีวิตส่วนใหญ่จะอยู่ที่ทำงานซะมากกว่า ดูเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อดอกไม้นะคะ ดอกทานตะวันค่ะ ถ้าชอบดอกไม้นะคะ ฝากกดติดตามให้มาดามด้วยนะคะ Madam Kapi Tanner สวัสดี